ข้อผิดพลาดที่พบได้บ่อยในการเทรดและวิธีการแก้ไข ความผิดพลาดบ่อยครั้งในการซื้อขายนับว่าเป็นเรื่องปกติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเป็นผู้เริ่มต้นการเทรด ซึ่งข้อผิดพลาดในการซื้อขายส่วนใหญ่มักมาจากความรู้ที่ไม่เพียงพอเทรดเดอร์มือใหม่มักมั่นใจว่าตลาดการเงินจะเหมือนนครทองคำเอลโดราโด เอลโดราโด ที่ซึ่งทุกคนสามารถร่ำรวยได้ในไม่กี่วินาที แน่นอนว่ามันไม่ใช่นี่คือสาเหตุที่นักลงทุนรายใหม่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ล้มเหลว ตั้งแต่เริ่มต้นกุญแจสู่ความสำเร็จ ไม่ใช่แค่การรู้จักวิธีการซื้อขายเท่านั้นแต่ยังต้องระบุข้อผิดพลาดที่สำคัญผ่านการตระหนักรู้ด้วยตนเองกล่าวง่ายๆก็คือเมื่อคุณเข้าใจปัญหาคุณก็จะสามารถหาวิธีจัดการกับมันได้ ในทางกลับกันการพยายามแก้ไขทุกอย่างในครั้งเดียวอาจจะเป็นเรื่องยากลำบาก โดยที่อาจจะทำให้เทรดเดอร์รู้สึกสับสนและเครียดจนเกินไป ดังนั้นควรไปตามเส้นทางทีละขั้นตอน ในขณะที่กำจัดข้อผิดพลาดในการเทรด ไปที่และอย่างยิ่งไปกว่านั้น ผู้เริ่มต้นการเทรด ควรพิจารณาแนวคิดสำคัญอื่นๆ ที่เกี่ยวข้องกับจิตวิทยาการซื้อขายการจัดการเงินทุนการควบคุมอารมณ์และอื่นๆ ด้วยเช่นกัน ในบทความนี้เราจะทบทวนข้อผิดพลาด แปด ประการที่พบได้บ่อย และวิธีการหลีกเลี่ยงมัน ข้อผิดพลาดที่พบได้บ่อยในการเทรด เทรดเดอร์มือใหม่ส่วนใหญ่มักมีข้อผิดพลาดในการเทรดที่เหมือนเหมือนกันเมื่อเข้าสู่ตลาด และเริ่มการซื้อขายมากขึ้น สิ่งที่พบบ่อยที่สุดมักเกี่ยวเกี่ยวข้องกับความรู้ที่ไม่เพียงพอการขาดแผนการเทรดที่มีขั้นตอนการบริหารความเสี่ยง และการจัดการเงินทุนรวมไปถึงการไม่สามารถรับมือกับความกลัวในการเทรดความวิตกกังวลและอารมณ์เชิงลบอื่นๆ ที่ซึ่งสามารถทำลายแม้กระทั่งกลยุทธ์ที่ผ่านการพิสูจน์มาแล้วว่าประสบความสำเร็จที่สุด ขณะที่ผู้ร่วมตลาดบางรายมีความมั่นใจในตนเองมากเกินไปบางส่วนกลับอาจขาดความมุ่งมั่น ในการดำเนินการซื้อขาย โดยก็ขึ้นอยู่กับสภาวะตลาดที่เผชิญอยู่ไม่ว่าจะแบบไหนล้วนส่งผลให้เกิดการสูญเสียเงินทุนมหาศาลการบริหารความเสี่ยง และการจัดการเงินที่ไม่เหมาะสม ถือเป็นหนึ่งในข้อผิดพลาดในการซื้อขายที่พบบ่อยที่สุดที่เทรดเดอร์มือใหม่ต้องหลีกเลี่ยง มาดูข้อผิดพลาดในการซื้อขายที่พบบ่อยแต่ละข้ออย่างละเอียดยิ่งขึ้น เพื่อเพิ่มระดับการตระหนักรู้ของเรา หนึ่ง อันตรายจากการขาดแคลนความรู้ ตลาดการเงินเป็นสภาพแวดล้อมที่ค่อนข้างท้าทาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่ไม่ได้เตรียมตัวมาเป็นอย่างดีตลาดมีการเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา ซึ่งส่วนใหญ่มักเป็นการเคลื่อนไหวที่คาดไม่ถึงและยากที่จะคาดเดาได้ตั้งแต่เริ่มต้นหากคุณไม่อายากถูกครอบงำการเรียนรู้พื้นฐานการซื้อขายอย่างน้อย ก็ยังเป็นสิ่งที่จำเป็นสิ่งสำคัญคือต้องเข้าใจว่าราคาเทรนด์แนวโน้มทำให้เกิดการเคลื่อนไหวนั้นได้อย่างไร และทำไมด้วยแหล่งการศึกษาที่สามารถเข้าถึงได้ฟรีมากมาย การศึกษาความรู้พื้นฐาน จึงไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปแทนที่จะดำเนินการซื้อขายแค่ตามสัญชาตญาณเพียงอย่างเดียว นอกจากนี้การเรียนรู้เงื่อนไขการซื้อขายพื้นฐานบางอย่างถือว่าเป็นสิ่งสำคัญ เช่นกันเนื่องจากจะช่วยให้กำหนดสินทรัพย์ที่ตรงตามข้อกำหนดด้านกลยุทธ์ของคุณให้เหมาะสมกับความผันผวนที่เกิดขึ้นได้ง่ายขึ้น การละเลยต่อความสามารถในการเรียนรู้ก่อนเข้าสู่ตลาดเป็นหนึ่งในข้อผิดพลาดที่ใหญ่ที่สุดที่มือใหม่ หลายคนมักจะทำ สิ่งสำคัญคือต้องเข้าใจว่าราคาเทรนด์แนวโน้มทำให้เกิดการเคลื่อนไหวนั้นได้อย่างไร และทำไมด้วยแหล่งการศึกษาที่สามารถเข้าถึงได้ฟรีมากมายการศึกษาความรู้พื้นฐาน จึงไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปแทนที่จะดำเนินการซื้อขายแค่ตามสัญชาตญาณเพียงอย่างเดียว นอกจากนี้การเรียนรู้เงื่อนไขการซื้อขายพื้นฐานบางอย่างถือว่าเป็นสิ่งสำคัญ เช่นกันเนื่องจากจะช่วยให้กำหนดสินทรัพย์ที่ตรงตามข้อกำหนดด้านกลยุทธ์ของคุณให้เหมาะสมกับความผันผวนที่เกิดขึ้นได้ง่ายขึ้น การละเลยต่อความสามารถในการเรียนรู้ก่อนเข้าสู่ตลาดเป็นหนึ่งในข้อผิดพลาดที่ใหญ่ที่สุดที่มือใหม่ หลายคนมักจะทำ สอง การเทรดโดยไม่มีแผน เมื่อคุณเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ คุณก็คงจะวางแผนใช่ไหม โดยเฉพาะอย่างยิ่งการวางแผนงบประมาณหลักการทำงานเดียวกับตลาดการเงินการพัฒนาแผนคือการอธิบายกลยุทธ์ในอนาคตของคุณโดยละเอียด และยึดตามแผนนั้นไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม จริงๆ แผนที่ว่าก็คือเส้นทางการซื้อขายของคุณที่ ซึ่งคุณจะรู้เสมอว่า ต้องทำอะไรแม้ตลาด จะมีการเคลื่อนไหว โดยไม่คาดคิดถึงกระนั้นมือใหม่ ส่วนใหญ่มักล้มเลิกแผนการซื้อขายทันที หลังจากประสบกับความเลวร้ายในตลาดครั้งแรก แน่นอนว่าไม่มีเหตุผลให้คุณต้องทำอย่างนั้น เพราะมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว ที่จะชนะตลอดเวลาคำถามกลับกัน ก็คือคุณจะสูญเสียเงินเป็นจำนวนเท่าใดหากมีหรือไม่มีแผนการเทรด สาม ดำดิ่งลึกเกินไปเร็วเกินไป ข้อความนี้หมายถึงความเชื่อที่บางครั้งมักเกิดขึ้น กับผู้เริ่มต้นการเทรดที่อาจความขาด ทั้งความรู้และประสบการณ์ในการซื้อขาย ในตลาดการเงินโดยพวกเขาอาจเริ่มต้นด้วยความคิดว่าการลงทุนในตลาดทางการเงินนั้นเป็นเรื่องง่าย ยิ่งไปกว่านั้น ผู้เริ่มต้นส่วนใหญ่มักมั่นใจว่า พวกเขาจะสามารถสร้างโชคลาภได้ในคราวเดียว ในกรณีส่วนใหญ่มักจะนำไปสู่การสูญเสียครั้งใหญ่ เนื่องจากการเทรดนั้นไม่ใช่เกม หรือการพนัน เราต้องตระหนักดีว่าจะต้องดำเนินการขั้นตอนต่อไปอย่างไร และนี่คือเหตุผลว่าทำไมการตัดสินใจจึงมีความสำคัญ เพราะไม่ว่าจะเป็นในระยะสั้น หรือระยะยาว ไม่มีใครสามารถรับประกันความสำเร็จที่รวดเร็วได้ตลาดการเงินมักมาพร้อมกับความเสี่ยงที่เทรดเดอร์มือใหม่จำเป็นต้องคำนึงถึงอยู่เสมอ ซึ่งพวกเขาจะรับความเสี่ยงเหล่านั้นได้หรือไม่ นั่นคือคำถาม สี่ ยอมจำนนต่อการตัดสินใจด้วยอารมณ์ จิตวิทยาในการเทรดจะคำนึงถึงการควบคุมอารมณ์ของตนเองแต่อย่างไรก็ตาม ในสถานการณ์ที่ตลาดมีความผันผวนอย่างสูงแม้แต่เทรดเดอร์ที่มีประสบการณ์และประสบความสำเร็จก็อาจจะตัดสินใจตามอารมณ์ของตนแทนที่จะทำตามแผนการควบคุมอารมณ์ จึงเป็นเรื่องที่ยาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อคุณเห็นว่าสถานการณ์ที่คาดหวังอยู่กลับไม่เป็นไปตามที่คาดไว้ สิ่งเดียวที่คุณทำได้คืออดทนกับมัน อีกหนึ่งวิธีคือการยอมรับความจริงที่ว่าคุณกำลังจะพ่ายแพ้ทุกคนล้วนเคยสูญเสียไม่มากก็น้อยการคาดหวังความสำเร็จ สิบเปอร์เซ็นต์ จากการซื้อขายแต่ละครั้งนั้น อาจจะเป็นไปไม่ได้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นผู้เริ่มต้นการเทรด ควรเลี่ยงการตัดสินใจที่มีอารมณ์มาเกี่ยวข้องความสำเร็จอยู่ที่การปฏิบัติตามแผนและไม่ควรเสี่ยงเกินกว่าที่คุณยอมรับได้ยิ่งมีการซื้อขายมากเท่าไรเทรดเดอร์ก็จะยิ่งมีประสบการณ์มากขึ้นในการทำความเข้าใจถึงวิธีดำเนินการภายใต้สภาวะตลาดที่เฉพาะเจาะจงแตกต่างกันไป ห้า ดาบสองคมแห่งความมั่นใจที่มากเกินไปและการแก้แค้นด้วยการเทรด น่าเสียดายที่ไม่ใช่มือใหม่ทุกคนที่จะสามารถรับมือกับความอิ่มเอมใจได้ หลังจากประสบความสำเร็จครั้งแรก และนี่มักจะเป็นตอนที่พวกเขามีความมั่นใจมากเกินไปพวกเขาอาจจะเริ่มคิดว่าพวกเขาเชี่ยวชาญในตลาดการเงินแล้ว และไม่รู้สึกถึงความเสี่ยงที่อาจซ่อนอยู่ ซึ่งนักลงทุนที่ตัดสินใจอย่างหุนหันพลันแล่นนั้น อาจจะนำไปสู่การสูญเสียเงินทุนทั้งหมดได้ ในทางตรงกันข้ามหากผลลัพธ์ของการเทรดไม่ประสบผลสำเร็จก็อาจส่งผลให้เกิดความปรารถนาที่จะไล่ตามการขาดทุนเช่นกัน และในช่วงเวลานี้ที่เทรดเดอร์มักจะเผชิญกับสิ่งที่เรียกว่าการแก้แค้นด้วยการเทรดเพื่อชดเชยความล้มเหลวในครั้งก่อนๆ โดยทั่วไปแล้วสถานการณ์นี้จะนำไปสู่การสูญเสียที่ยิ่งใหญ่กว่ากฎข้อสำคัญคือทำตามแผนเสมอ และใช้หลักการการบริหารความเสี่ยง และจัดการการเงินให้เงินทุนของคุณอยู่ในสถานการณ์ที่ปลอดภัย หก การชะลอสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ต้นทุนของการละเลยการจำกัดความเสี่ยง การจำกัดความเสี่ยงเป็นส่วนหนึ่งของกลยุทธ์การจัดการเงินทุนที่เราได้กล่าวไปแล้วข้างต้น โดยมีวิธีการค่อนข้างง่าย อย่าซื้อขายเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ของยอดคงเหลือทั้งหมดของคุณข้อผิดพลาดในการเทรดที่กล่าวมาข้างต้นนั้นเป็นผลให้ผู้ร่วมตลาดอาจซื้อขายมากขึ้น เนื่องจากมั่นใจในตนเองจะนอเกินไปหรือมีเป้าหมายในการไล่ตามการสูญเสียที่เกิดขึ้น เราขอแนะนำให้ทำตามเป้าหมายเดิมของตนเองที่สุด เท่าที่จะเป็นไปได้มิฉะนั้น คุณอาจจะเสี่ยงต่อการสูญเสียเงินทั้งหมด โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อซื้อขาย โดยใช้เลเวอเรจ ทั้งที่ไม่เข้าใจว่ามันทำงานอย่างไรนอกจากนี้พยายามหลีกเลี่ยงการซื้อขายเพิ่มเติมแม้ว่าคุณจะแน่ใจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าตลาดจะยังคงเป็นช่วงขาขึ้นก็ตาม เจ็ด อันตรายจากการทุ่มเงินมากเกินไปในการซื้อขายเพียงครั้งเดียว ข้อผิดพลาดในการซื้อขายครั้งก่อนอาจนำไปสู่ข้อผิดพลาดอื่นๆ ด้วยการเปิดตำแหน่งซื้อขายเพิ่มมากเกินไปเมื่อคุณลงทุนมากเกินไปในสินทรัพย์หรือตำแหน่งใดเพียงอย่างเดียวคุณอาจจะเพิ่มความเสี่ยงในการซื้อขายตามไปด้วยโบราณว่าไว้ว่าอย่าใส่ไข่ทั้งหมดไว้ในตะกร้าใบเดียว นี่คือจุดที่การกระจายพอร์ตการลงทุนอาจเป็นแนวคิดที่ดีกว่าการลงทุนในตลาดที่แตกต่าง กันจะรักษาเงินทุนของคุณให้ปลอดภัยและเพิ่มโอกาสในการประสบความสำเร็จมากขึ้น ในทางกลับกันเทรดเดอร์มือใหม่บางคนก็มีแนวโน้มที่จะกระจายพอร์ตการลงทุนของตนมากเกินไปอย่างรวดเร็ว การกระจายความเสี่ยงไม่มีอะไรที่เหมือนกับการซื้อสินทรัพย์โดยไร้เหตุผลล้วนเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการวางแผนที่เหมาะสมการสำรวจตลาดต่างๆและการพิจารณาถึงสินทรัพย์ที่เหมาะสมที่สุดที่อาจให้ผลตอบแทนที่ดี แปด ประเมินพลังของบันทึกการซื้อขายต่ำเกินไป หากคุณถามเทรดเดอร์มืออาชีพว่าพวกเขามีบันทึกการซื้อขาย หรือไม่คำตอบคือ ใช่ แน่นอนว่าไม่ใช่การเขียนเล่าความรู้สึกหรืออารมณ์เกี่ยวกับการเทรดครั้งต่อไปของคุณในตลาดบันทึกการซื้อขายคือการจดบันทึก หลังการซื้อและขายแต่ละครั้งไม่ว่าจะเป็นสำเร็จหรือขาดทุนก็ตาม ซึ่งสิ่งนี้จะช่วยให้นักลงทุนสามารถวิเคราะห์สิ่งที่ผิดพลาด หรือวิธีการที่ถูกต้องได้ แล้วนำมาปรับแผนการซื้อขายหรือกลยุทธ์ รวมไปถึงพัฒนากระบวนการตัดสินใจให้ดีและมีประสิทธิภาพมากขึ้น ภายใต้สภาวะตลาดที่เปลี่ยนแปลงแตกต่างกันไป ทั้งนี้บันทึกการซื้อขายจะเป็นผู้ช่วยที่สำคัญของคุณ ซึ่งช่วยให้คุณย้อนกลับไปดูประวัติการซื้อขายคำนึงถึงประสบการณ์ก่อนหน้า และยกระดับการซื้อขายของคุณให้ไปอีกระดับ สรุปเกี่ยวกับข้อสังเกตในการเทรด ความผิดพลาดเป็นเรื่องปกติเทรดเดอร์ทุกคนล้วน เคยเจอแม้จะมีความรู้หรือประสบการณ์ทางการเงินก็ตาม หากเกิดเหตุการณ์ที่กล่าวมาข้างต้นไม่ได้หมายความว่าคุณควรยอมแพ้ในการเทรด โดยทันทีกลับกันเราควรตระหนักถึงความผิดพลาดเหล่านั้น และหลีกเลี่ยงมันในอนาคต การมีแผนการซื้อขายที่ละเอียดและชัดเจน จะเป็นแนวทางหลักในการแก้ไขข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้น และจะช่วยพัฒนาการตัดสินใจของคุณให้ดีขึ้น ด้วยเช่นกันนอกจากนี้ยังทำให้คุณเข้าใจได้อย่างชัดเจนว่า จะต้องดำเนินการขั้นใดต่อไปและเพราะเหตุใดเทรดเดอร์มือใหม่ ไม่ควรมองข้ามการศึกษาความรู้ควบคู่ไปกับการบริหารความเสี่ยง และจัดการเงินทุนรวมไปถึงการควบคุมอารมณ์และการวางแผนงบประมาณ